เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่เชนก็อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พี่เชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องบอสธีรพงศ์นะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของคนลูกทุ่งนะครับ วันนี้เชนกันตพงศ์รายงานตัวครับผม
อ่า ครับผมพี่เชนครับตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนโอเคทุกอย่างโอเคหมดนะพี่
อ่าครับ ชัดเจนเลยครับผม
โอเคครับพี่เชนพร้อมหรือยังฮะ
อ่าพร้อมนะครับ
โอเคครับพี่เชนครับจัดมาเลยฮะโอเคเรื่องราวมันเป็นมาไงฮะ
อ่าคือคือเรื่อง เรื่องหลอนเนี่ยต้องบอกว่ามันมันมันเป็นเรื่องไม่น่าจะเกิดขึ้นคือคือไม่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวกับตัวของของพี่เชนเองเนาะก็คือว่า
ครับ
ถ้าถ้า เราเราท้าความไปเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยคือทุกคนนะครับน้องบอสเวลาเกิดมาเนี่ยเราจะมีเพื่อนหลากหลายวัยใช่ไหม
อ่าใช่ครับพี่
อย่างน้องบอสเองเราจะมีเพื่อนตั้งแต่เรียนประถมด้วยกันใช่ไหมครับพอจบประถมปุ๊บเนี่ยพอเราขึ้นมัธยมเราเราแยกย้ายโรงเรียนเนี่ยก็คือว่าต่างคนก็จะต่างแยกย้ายกันไปแต่ทีนี้ในของของพี่เชนเนี่ยในในเรื่องของเป็นวัฏจักรของของชาวบ้านชนบทต่างจังหวัดเนี่ยก็คือว่า
ครับครับ อ่าครับ
ของพี่เชนเนี่ยพอจบมจบประถมปุ๊บเนี่ยก็จะไปเรียนต่อมต้นมปลายแล้วจนได้ไปอยู่ไปเรียนที่มหาลัยขอนแก่น
ครับ
แต่จะมีเพื่อนของพี่ของของของพี่เชนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นเพื่อนที่เพื่อนรักกันต้องบอกเป็นเพื่อนรักกันก็คือว่า
ครับครับ
ด้วยด้วยวิถีทางของเพื่อนเนี่ยพอจบประถมปุ๊บเนี่ย
ครับ
ชนบทอย่างอย่างที่พี่อยู่กันเนี่ยคือเพื่อนเขาก็จะไม่ได้เรียนต่อเขาก็จะออกไป
ครับ
ทำงานนะทำงานก่อสร้างบ้างทำประมงบ้างแล้วก็มีมีครอบครัววัยวัยกว่าพี่เชนเพราะว่าพี่เชนไปเรียนต่อที่มอขอนแก่นใช่ไหมแต่
ครับผม
แต่ด้วยความเป็นเพื่อนเนี่ยก็คือว่าทุกครั้งเวลาเวลาพี่เชนกลับมาที่บ้านนะครับกลับมาที่บ้านที่ที่ปากช่องเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเราไปเรียนที่ขอนแก่นเนี่ยเราบางทีอาทิตย์นึงเรากลับบ้านหรือเดือนนึงเรากลับบ้านเนี่ย
ครับ
คือคือต้องบอกว่าบริบทของของพี่เชนกับเพื่อนคนเนี่ยตั้งแต่จบมจบประถมเราแยกย้ายต่างต่างโรงเรียนกันเนี่ยก็คือ เราเวลาเราเจอเพื่อนคนนี้เนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติไม่รู้น้องบอสเคยเป็นไหมนะก็คือว่าเราเจอเพื่อนเก่าเรานะแต่เราไม่ค่อยกล้าทักมัน
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
มันก็จะไม่ค่อยกล้ากล้าทักเราบอสเข้าใจไหม
เข้าใจครับเหมือนเราไม่ได้เจอกันนานอะไรประมาณนี้เปล่าพี่
มันจะเป็นเหมือนกับว่า อ่าไม่เจอกันนานแล้วแล้วเราอาจจะเป็นได้ในช่วงของของความคิดก็คือพอเรามาเรียนสูงกว่าเพื่อนเพื่อนก็อาจจะมีช่องว่างในการคิดว่าทักเราแล้วเราจะคุยกับเขาไหมอาจจะกลัวเราจะหยิ่งไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วแล้วตัวเราเองเนี่ยเราก็อยากจะทักเพื่อนเราก็ไม่รู้เพื่อนจะจำเราได้ไหมจะจะจะเหมือนเดิมไหมแต่ว่า ความรู้สึกในการเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ครับ
เวลาเจอหน้ากันเนี่ยมันมีความรักกันเหมือนเดิมเพราะเขาคือเพื่อนรักเรา แต่เวลาเวลาเราเจอหน้ากันเนี่ยเราก็จะแบบว่า
ครับผม
ขับรถมอเตอร์ไซค์สวนกันในหมู่บ้านเนี่ยก็ก็ผงกหัวให้กันยักหน้ากันเฮ้ยไปไหนแล้วก็จะยิ้มให้กันอะไรเงี้ยโบกมือทักทายกันคือคือรู้แล้วไอ้แค่นี้คือรู้แล้วว่าเรารักกันเหมือนเดิมแต่
ครับ
จะไม่เคยที่แบบมาเล่นด้วยกันเหมือนเหมือนตอนที่อยู่ประถมเหมือนเหมือนด้วยด้วยภาระของเพื่อนแล้วก็ด้วยด้วยความที่ห่างกันเพื่อนอาจจะไม่กล้ามาเล่นกับเราเนี่ยบอสออกไหมบอสน่าจะเคยเจอเนาะแบบ
อ่าใช่ใช่ครับ
เวลาเหมือนพอพอต่างโรงเรียนก็ตุ๊บเนี่ยเพื่อนก็จะไม่ค่อยกล้ามาเล่นกับเราละมันจะเป็นเป็นแบบนั้นทีนี้เนี่ย
ครับ
มันมีเหตุการณ์พีคอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าเพื่อนคนนี้เนี่ย ในช่วงในช่วงที่พี่เชนเรียนอยู่มหาลัยเนี่ยเพื่อนเขามีเขามีครอบครัวแล้ว
ครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนเขาจะจะมีแฟนแล้วแฟนเขาก็ท้อง
ครับ
ท้องแล้วแต่ว่าแต่มีอยู่วันหนึ่งพี่เชนกลับมาจากมอขอนแก่นเนี่ยแล้วก็กลับมามาอยู่ที่บ้านจำได้เลยว่าวันนั้นน่ะเป็นเป็นเป็นวันเสาร์เป็นคืนวันเสาร์นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเพื่อนคนนี้เนี่ยจากหลายปีก่อนที่ที่เราเจอกันเนี่ยเราจะบริบทด้วยการทักทายกันแบบที่พี่เชนกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ย
อ่า ครับพี่เชนครับอ่าไอขออนุญาตพี่ขอขอเล่าแบบอ่าช้าๆสักนิดหนึ่งครับจะได้แบบ
ครับ อ่า
หาเรื่องอันนี้โอเคครับ
ได้ได้ได้ครับก็คือว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยพอย้อนกลับไปเนี่ย
โอเคครับ
จำได้ว่ามันคือมันคือวันเสาร์
ครับ
ก็คือว่า พี่เชนกลับมาจากมอขอนแก่นเนี่ยมันระยะเวลาประมาณประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะ
ครับ
ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าหลายปีเนี่ยเพื่อนคนนี้ไม่เคยมาหาเราเลย
อ่าอ่าครับ
ไม่เคยมาหาเลยคือแต่เวลาเจอกันก็จะโบกมือทักทายกันอะไรกัน ทีนี้เนี่ย ก็มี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 เพื่อนคนเนี้ยมาเรียกพี่เชนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะกลางคืนเนี่ยประมาณห้าทุ่มกว่าเนี่ย ที่บ้านเนี่ยจะเป็นประตูลูกกรงหน้าบ้านเขาก็จะเลื่อนปิดแล้วใช่ไหมครับปิดหน้าบ้านละเพื่อนก็จะมาเรียก
ครับ อ่า
มาเรียกที่หน้าบ้านก็คือเรียกเชนเชนอ่ะพี่ก็ลงไปข้างล่างเอาเฮ้ยเพื่อนมาไงเนี่ยก็
ครับ
เราก็ลงไปหามัน
ครับ
ก็ยืนอยู่เรายืนอยู่ข้างในบ้านมันยืนอยู่นอกบ้านจะมีโดยมีประตูบ้านหลักกั้นเอาไว้แล้วก็ชวนเฮ้ยเพื่อนเข้ามาในบ้านก่อนไหมมาเล่นด้วยกันก่อนไหมมาไปไหนมาอะไรเงี้ยมาดึกอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนก็ไม่เข้านะเพื่อนก็ไม่เข้าบ้านเราไม่เข้าแล้วมันก็ มันพูดแค่บอกว่าเออกูคิดถึงมึงว่ะกูกูไม่กล้าคุยกับมึงทุกครั้งเวลาเจอเนี่ยกูคิดถึงมึงมากเลยก็คือว่า มึงมีอนาคตที่ไกลอยากให้มึงแบบไปอันนี้ขออนุญาตเล่าเล่าเป็นภาษาเพื่อนคุยกันเนาะก็คือว่าเพื่อนจะคุยกับพี่เชนว่าเออกูคิดถึงมึงว่ะกูกูกูรักมึงนะคือมึงมีอนาคตที่ไกลเนี่ยอยากให้มึงเดินเดินหน้าชีวิตมึงไปมึงยังไปได้อีกไกลเนี่ยกูก็อยู่ของกูอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยคือเราเรารักกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
พี่ก็พยายามชวนมาในบ้านเอ้ามึงไม่เข้าเล่นก่อนเหรอมึงจะไปไหนอะไรเงี้ยไม่หรอกเพื่อนกูมาแค่นี้แหละกูคิดถึงกูมาหาแค่นี้แหละกูกูมามาหามาลามึงกูจะไปละเพราะว่ากูต้องมีภาระมีอะไรมันก็จะก็จะไปก็คือผมพูดง่ายมันเหมือนกับว่าเหมือนคนรีบอ่ะบอสนึกออกไหมเหมือนคนรีบอ่ะแล้วก็เออโอเคเพื่อนเหมือนเดิมแล้วก็ไม่คิดอะไรเหมือนเดิมคือมันมาหาพี่เนี่ยตอนประมาณ
หืม อ่าเข้าใจเข้าใจครับพี่เข้าใจ
ห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะ
ห้าทุ่มเลยเหรอพี่
อ่า
อุ้ย
พอพอพอหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้ปุ๊บมันก็กลับมันก็กลับไปพี่ก็เดินขึ้นบ้านใช่ไหม
ครับ
พอตอนเช้ามา ประมาณสักเที่ยงกว่าที่วัดมีมีเสียงดนตรีเหมือนงานศพอะ
ครับ
มีเสียงเหมือนงานศพคือเขากำลังเอาศพมาประมาณประมาณบ่ายๆไม่ใช่เที่ยงประมาณบ่าย
ครับ
เขาเอาศพมาแล้วพี่ก็ก็ถามแม่อ้าวแม่ใครตายอะไรเงี้ยแม่ไม่รู้ใครเห็นก็บอกว่าลูกคนนั้นคนนี้อ่ะลูกคนนั้นคนนี้มันชื่อคุ้นๆแบบ พี่ก็เลยขับรถไปที่วัด
ครับ
ปรากฏว่าเป็นเพื่อนพี่เนี่ยแหละ
อุ้ย
คนเนี้ยที่มาหาเมื่อคืนเนี่ย
จริงเหรอพี่คือ ก็คือเป็นเป็น
ใช่เป็นเพื่อนพี่ที่มาหาเมื่อคืนแล้วต้องบอกน้องบอสว่า แม่เขาเล่าให้ฟังว่ามันตายตอนทุ่มกว่า
คือตายแล้วก็คือมาหาพี่คือกลับมาหาพี่
เออเนี่ยพี่พูดแล้วพี่ขนลุกเลยเนี่ยคือตายทุ่มกว่าประสบอุบัติเหตุตายด้วยด้วยด้วยสี่แยกไฟแดงที่ปากช่องก็คือเพื่อนเนี่ยมันพาเมียมันไป
โอ้ย
ขับมอไซค์พาเมียไปเที่ยวในตลาดเหมือนเป็นตลาดไนท์พลาซ่าอะไรเงี้ยที่ที่ที่ชนบทที่ปากช่องจะมีมันเป็นเหมือนตลาดไนท์แล้วมันก็พาเมียมันเมียมาท้องอยู่ด้วยนะ
ครับ โอ้ย
แล้วพาเมียซ้อนมอไซค์ไปแล้วไปอุบัติเหตุตรงตรงไฟแดงคือเพื่อนพี่เนี่ยหัวมันพุ่งเข้าไปในกระจกหน้าเลยนึกออกไหมว่าเป็นกระจกหน้าแล้วแล้วแล้วหัวมันพุ่งเสียบเข้าไปในกระจกอะ กระจกหน้ารถอะแล้วทีเนี้ยมันมันก็ออกมาด้วยความที่เป็นห่วงเมียเนี่ยมันก็เอาหัวออกมาจากกระจกแล้วมันก็เดินมาอุ้มเมียมันที่อยู่ตรงฟุตบาทอะอุ้มมันขึ้นฟุตบาทเพื่อรอรถพยาบาลมาพอรถพยาบาลมาปุ๊บเนี่ยเขาเอาเมียมันขึ้นมาปฐมพยาบาลปุ๊บเมียมาท้องอยู่มันด้วยความที่เป็นเป็นห่วงเมียเพราะเมียท้องอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับ
พอเมียถึงรถพยาบาลแล้วเนี่ยมันก็ เอามือจับ จับจับคอมันอะแล้วมันรู้สึกว่าเลือดมันไหลจากคอมัน
ครับ
พอจับปุ๊บพอมันเห็นเลือดอะมันก็คือช็อกไปเลยช็อกไปเลยทีนี้ก็คือก็คือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็คือว่าคอเนี่ยเป็นกระจกบาดคอบาดตรงหลอดลมเนี่ย
โอ้ย อ่าบาดหลอดลมเลยเหรอฮะ
บาดคอเลยครับคือคือพูดง่ายคือแต่คอไม่ได้ขาดนะแต่ว่ามันเป็นรอยบาดที่คอเพราะว่าหัวเขาเนี่ยเข้าไปในกระจก
อ่า
พี่คิดว่ามันด้วยด้วยแรงกระแทกเนี่ยน่าจะเข้าไปแล้วมันก็เกิดการบาดแล้วด้วยความที่ตกใจอยากจะไปช่วยเมียนะก็อาจจะรีบดึงคอออกมาโดยที่ไม่รู้ว่าว่าตัวเองอะไรอยู่แล้วมันแล้วตอนนั้นสถานการณ์คนมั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 นเป็นห่วงเมียมันอะแล้วมันอาจจะชาทั้งตัวมันไม่รู้เรื่องแต่พอภารกิจที่มันเอาเมียมันขึ้นฟุตบาทรถมารับแล้วเนี่ยมันก็เริ่มรู้ตัวว่าเลือดมันออกเยอะแล้วมันก็เริ่มมาจับคอแล้วมันคนเห็นเลือดอะเห็นคอมันน่าจะช็อกอะพี่คิดอย่างนั้นนะ
ครับ อ่าครับครับ
สรุปแล้วสรุปแล้วเหตุการณ์ก็คือเพื่อนพี่คนนี้เนี่ย ตายตอนประมาณทุ่มกว่าทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มแต่มันมาหาพี่ตอนประมาณเกือบเที่ยงคืน
ก็คือเหมือนมาแบบมามามาบอกลามาบอกแบบ
เออ ใช่ครับเหมือนมาลาเหมือนมาลาที่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นเป็นหลายปีเนี่ยไม่ไม่เคยทักทายกันเลยมีแต่ยกมือให้กันแล้วยิ้มให้กันเวลาผ่านกันก็จะสบายดีไหมเพื่อนก็แค่นั้นไปหวยสบายดีเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะยิ้มแค่นั้นเหมือนเหมือนด้วยความด้วยความอายแล้วก็มันจะคุยกับเราไหมว่าแล้วมันก็อาจจะคิดว่าเราเรียนสูงกว่ากว่ามันอ่ะมันจะเพื่อนอาจจะคิดว่าเราไปไกลกว่าแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเพื่อนยังอยู่ที่จุดเดิมเนี่ยเราจะหยิ่งกับเพื่อนไหมเพื่อนก็ไม่กล้าทักเรามันจะเป็นกำแพงความคิดอ่ะบอลเข้าใจไหม
อ๋อ เข้าใจเข้าใจครับพี่
อืมแต่ทางทางนี้แล้วไม่มีอะไรคือเราเรารู้ว่านี่คือเพื่อนรักเรานะตอนเรียนประถมด้วยกันเนี่ยเตะบอลด้วยกันเล่นหมากรุกกันเล่นตันแปะกันอะไรกันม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 ันเป็นแบบเพื่อนรักกันพอเสาร์อาทิตย์ก็พากันลงอ่างลำตะคองไปหายิงปลากันอะไรกันมันเป็นแบบอย่างนั้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วพี่พี่ช็อกมากเลยนะพี่ช็อกมากคือ
ครับผม แล้วคือคือ
ที่ครับ
พี่พี่เชนได้ได้ได้คุยกับเพื่อนไหมฮะ คือเห็นหน้าตาเขาชัดเจนอะไรไหมฮะ
คุย คือชัดเจนใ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 นตอนที่มันมาหาเรากลางคืนเนี่ยมันเหมือนคนทั่วไปปกติที่ไม่ได้คือเหมือนคนทั่วไปที่มีชีวิตอยู่เลยครับ
ก็คือแบบเหมือนสภาพทุกอย่างคือปกติเหมือนยังไม่ได้เป็นอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ สภาพทุกอย่างไม่ไม่เหมือนในหนังนะไม่เหมือนในหนังที่มีเลือดมีอะไรเนี่ยสภาพมันเหมือนคนทั่วไปที่ที่มันเหมือนเหมือนมันขับเหมือนมันมาจากบ้านมาแต่แต่การมาของมันเนี่ยมันก็แปลกที่มันไม่ไม่เอารถมอเตอร์ไซค์ไม่อะไรมาคือมันมันอยู่ๆมันก็มายืนอยู่หน้าบ้านเราอะเข้าใจไหม
ครับ
แล้วมันก็ก็เรียกเราแต่พอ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 ตอนลากันเนี่ยมันก็เดินกลับไปพี่ก็เดินขึ้นบ้านแค่นั้นเองเราเราเราไม่ได้ใส่ใจเลยตอนนั้นเพราะเพราะมันเหมือนคน จริงๆที่มาหาเราเราก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรมันมันเหมือนกับว่าเพื่อนมาหานี่หว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าทำไมไม่ขับรถมาว่าหรืออะไรหรือมันเดินไปไหนมาหรือหรือมันเพิ่งขึ้นมาจากอ่างลำตะคองแล้วเพราะว่าบริบทของชาวบ้านที่พี่อยู่เนี่ยจะติดอ่างลำตะคองบางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยจะมีคนที่ไปหาหาปลาที่ลำตะคองเขาก็จะเอาเรือจอดแล้วเขาก็จะเดินขึ้นหมู่บ้านมาก็จะมีอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นไงในในความคิดของพี่อะแต่สรุปก็คือเพื่อนพี่คนเนี้ยมันเสียชีวิตตอนเกือบสองทุ่มที่โรงพยาบาลครับ
ครับ ครับครับ อืม ครับ
แล้วแล้วพี่ไปถึงที่วัดเนี่ยพี่นี่น้ำตาไหลพี่น้ำตาไหลที่วัดจนพี่แบบ
ครับ
รดน้ำศพมันอะ รดน้ำศพมันแล้วแบบ
คือแล้ว คือผมผมผม
บอกว่าแล้วแบบครับ
ผมสงสัยว่าทำไมทำไมเขาถึงมาหามามามาหาพี่อะพี่คือเพราะอะไรคือแล้วแบบ
พี่พี่มองถึงถึงความรักนะความรักก็คือว่า ตอนตอนที่เรียนประถมด้วยกันนะบอสก็คือว่าพี่กับมันเนี่ยจะนั่งเรียนด้วยกัน
ครับ
นั่งเรียนด้วยกันอยู่โต๊ะด้วยกันแล้วแล้วมันเป็นคนที่ตัวเล็กๆตัวเล็กแบบคนผอมอ่ะแล้วแล้วแล้วมันเหมือนกับพี่เป็นคนที่ตัวสูงที่สุดในห้อง
ครับ
แล้วมันจะเป็นคนที่ตัวเล็กแล้วแบบว่าเพื่อนชอบแกล้งมาตบหัวมันบ้างอะไรบ้างบางทีด้วยความที่เรารักเพื่อนเวลามันเพื่อนมาตบหัวมันแล้วเราก็จะเฮ้ยอย่าไปตบมันเนี่ยแต่มันเราจะแบบเหมือนเราก็ปกป้องเพื่อนคนเนี้ยแล้วเรามันก็รักเราอะไรเงี้ยบอสบอกไหมมันก็จะอยู่กัน
อ๋อ เข้าใจเข้าใจครับ
เออมันเหมือนอารมณ์เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่แบบ
ก็คือเหมือนผูกพันอะไรประมาณนี้เนาะพี่เนาะผูกพันกันอะไรประมาณนี้เนาะครับ
เออผูกพันกันแล้วพอจบแยกย้ายปุ๊บเนี่ย
เออ
เวลาเวลาพี่เจอพ่อกับแม่เขาเนี่ยพี่ก็จะถามพี่ก็จะถามว่าเอ้าลุงนายไอ้เบิร์ดเป็นไงบ้างเบิร์ดสบายดีไหมอะไรไหมโอ้ดีแล้วลูกมันกำลังมันมีแฟนมันลูกเมียมันท้องมามาเราก็จะถามแต่ครับกับพ่อของเขาแต่เราไม่ไม่เคยเวลาเจอเขาเนี่ยเราก็เหมือนอายไม่ค่อยกล้าคุยกันจะยิ้มให้มันมันก็ยิ้มให้เราอะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้นไป
ครับ
แต่สุดท้ายมันน่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกับพี่พี่สันนิษฐานได้ว่าเพื่อนรักคนหนึ่งที่เราจบแล้วเราแยกย้ายกันไปเนี่ย
อืม ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเพื่อนรักเราเวลาเรากลับมาบ้านเราก็ยังเจอมันอยู่เจอมันอยู่แต่เพียงแค่ความอายด้วยกำแพงในจิตใจที่มัน
ครับ ผม ครับ
กั้นกันเอาไว้ทำให้เราไม่กล้าคุยกันแค่นั้นเองจนจนวันสุดท้ายที่มันมาหาเราคือมันมันไม่อยู่กับเราแล้วแล้วมันมาหาเราพี่คิดว่ามันเป็นเหมือนความรักที่มันมีให้เราอะพี่คิดอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับเหมือน เหมือน เหมือนจิตสุดท้ายเลยประมาณนี้ป่ะพี่ จิตสุดจิตสุดท้ายก่อนที่จะไปคือแบบ
ใช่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 ประมาณนี้แหละแต่ว่าพ่อพ่อของเขาเนี่ยพ่อของเขาเนี่ยจะจะจะเหมือนจะพูดตลอดว่าเออไอ้เบิร์ดมันตามตลอดมันมาเล่าให้ฟังตลอดเลยว่าว่าเชนเล่นดนตรีแต่ละเมื่อก่อนที่จะเป็นมือกีตาร์ไงอยู่ที่โรงเรียนที่ก็จะเล่นกีตาร์อะไรมันก็จะชื่นชมว่าเราเล่นกีตาร์เป็นหน้าเลยนะมีวงอยู่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะเป็นเป็นแบบนั้นมันก็จะชื่นชมเหมือนเหมือนเด็กต่างจังหวัดคนนึงมีเพื่อนเล่นดนตรีเป็นก็แบบก็จะชื่นชมเขาจะเหมือนกับเอาเรื่องของเราเนี่ยไปเล่าให้พ่อให้แม่เขาฟังตลอดเนี่ยมันมาปลื้มเราเนี่ยนึกออกปะอืมจะเป็นประมาณนั้น
ครับ ครับ อืม
จนจนสุดท้ายเนี่ยที่ไปรดน้ำศพมันเนี่ยพี่น้ำตาไหลที่แบบ
ครับ
แบบว่าเออเพื่อนมึงเกิดชาติหน้าเนี่ยขอให้ได้มาเป็นเพื่อนกันอีกนะคือคือกูรักมึงนะคือที่ผ่านมา
ครับ
กูรู้ทุกอย่างเราด้วยความที่เราห่างกันอะไรเราไม่เคยคุยกันแต่อยากให้มึงรู้ว่ากูรักมึงกูกับมึงเหมือนเดิมแล้วพี่ก็น้ำตาไหลตลอดเวลารดน้ำศพนะครับ
ครับคือ
คือมันเป็นครับ
คือตอนนั้นคือตอนรดน้ำศพคือน้ำตาน้ำตาไหลเลยใช่ไหมครับคือเล่าให้ฟังหน่อยพี่ในงานพี่มันเป็นความรู้สึกเป็นเป็น
โอ้น้ำตา ทั้งน้ำตาไหลทั้งน้ำตาไหลทั้งขนลุกอะครับกลัวก็กลัวนะแต่ว่ามันก็มันก็แบบเพื่อนเราเราขนลุกนี่คือนี่คือคือเขาเรียกว่ามันไม่มันไม่ใช่ขนลุกว่าเรากลัวนะกลัวศพมันไม่ใช่แต่มันช็อกขนลุกแล้วช็อกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
ยังไงครับ ครับ อ๋อเหมือน เหมือนช็อกแบบมันดิ่งไปเลยเนาะ
เราแล้วใช่ เหมือนเหมือนเราช็อกอะครับสุดท้ายพอเรารดน้ำศพมันเนี่ยเราเห็นศพมันแล้วเราเราก็ไม่กลัวไม่อะไรมันคือเพื่อนมันเหมือนเพื่อนเราที่นอนหลับไปคนนึงเนี่ย
ครับ
แต่แต่เพราะว่าศพศพที่มาเนี่ยเขาทำแผลเรียบร้อยแล้วที่คอแล้วก็อะไรเขาเขาเหมือนเขาทำแผลมาอย่างดีแล้วเนี่ย
อืม อ้าย
มันจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่ที่น่ากลัวเพราะว่ามันไม่ได้แบบตัวเละหรือโดนล้นแบบรถสิบล้อเหยียบหัวเละอะไรไม่ใช่แค่
ครับ
แค่คอมันพุ่งเข้าไปในกระจกกระจกหน้ามันพุ่งเสียบเข้าไปในกระจกครับ
โอ้
เป็นเป็นแบบนั้น
ครับแล้วหลังจากนั้นคือมีแล้วหลังจากนั้นน่ะคือมีมาหาอีกไหมพี่มีมาแบบ
เสร็จปุ๊บ หลังหลังจากนั้นหลังจากที่เผาเสร็จแล้วเนี่ย หลังที่หลังจากที่เผาเสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่า มันก็มีเหตุการณ์ที่ที่หมาหอนอยู่หน้าบ้านพี่นะ
อ่าอ่าครับยังไงครับเหตุการณ์เรื่องราวมันเป็นไงพี่
มีมีเหตุการณ์ที่หมาหอนที่พี่นั่งเล่นกีตาร์ พี่นั่งเล่นกีตาร์อยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ย
ครับ
ที่บ้านพี่มันจะมีใต้ถุนใช่ไหมแล้วพี่ก็ตั้งเล่นกีตาร์พอหมาหอนปุ๊บพี่ก็มองซ้ายมองขวาพี่ก็ขึ้นบ้านเลยพี่ก็ไม่อยู่เจอมันนะพี่ขึ้นบ้านเลยพี่ก็กลัวแล้วไง
ครับ มีมี
<laughs> บอกว่า
มีเคยมาเข้าฝันมีเคยมาแบบอะไรอย่างนี้ไหมพี่
การเข้าฝันนี่ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
วันวันนั้นที่เจอกันมาสุดท้ายก็คือก็คือเหมือนเหมือนมันลาคิดว่าเหมือนมันลาเราแล้วแหละวันสุดท้ายก็คือที่เจอกันวันวันที่มันเสียชีวิตอะวันนั้นอะเหมือนเหมือนเราคิดว่ามันน่าจะลาเราวันนั้นแล้วมันก็ไม่ไม่เข้าฝันอะไรอีกเพียงแค่ว่าหลังจากที่เผาแล้วเนี่ยตกกลางคืนเนี่ยมันมันมีเสียงหมาหอนอยู่ที่หน้าบ้านที่มันเหมือนมันหอนเขาเรียกว่ามันหอนเป็นทางยาวมา
อ๋อ ครับ
ตอนนึกออกไหม
แสดงว่าเหมือนมีคนกำลังแบบเหมือนเดินมาหาทางหวะเป็นทางยาวมา
มันหอนเป็นทาง ใช่ เออเหมือนเหมือนเหมือนเดินมาเหมือนเหมือนมีอะไรเดินมาเนี่ยพี่ก็พี่ก็โอ้พูดแล้วขนลุกเนี่ยพี่ก็เลยแบบว่าพี่ก็เลยแบบว่าวางกีตาร์แล้วพี่ก็เดินขึ้นบ้านแล้วปิดหน้าต่างแล้วพี่ก็
อ่า ครับ
พี่ก็แบบพี่ก็นอนเลย
โอ้ย
พี่ก็นอนเลยนี่คือคือเราเราก็นึกในนึกในใจตอนนั้นว่าเออเพื่อนกูรู้แล้วนะว่าว่ามึงเนี่ยเสียแล้วว่ามึงแบบไม่ได้อยู่ในในโลกนี้แล้วก็ คือกุศลอะไรที่ที่เราเคยสร้างมาอะไรมาขอให้ถึงกับเพื่อนขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะพี่จะพี่นึกอธิษฐานถึงมันแบบนี้ไง
ครับ
ให้ให้ให้นี่เป็นเหตุการณ์ที่ที่ที่ต้องบอกว่าว่าว่ามันมัน เรื่องผีเนี่ยเราเราเคยเจอแต่คนเล่ามาแต่มันเป็นอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่มันเกิดกับคนใกล้ตัวเราแล้วมันมันเป็นเรื่องที่พีคนะพี่ถือว่าพีคพีคในชีวิตพี่มากเลย
ครับครับอืม
พีคพีคมากครับใช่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 
คือจริงๆเราก็ใจนึงก็กลัวใจนึงก็แบบเอาเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่คือคือถ้าเรารู้ว่ามันตายแล้วมันมาหาเราเนี่ยสมมติถ้าเรารู้ว่ามันตายปุ๊บตายกลางวันแล้วกลางคืนมาหาถ้ารู้ว่ามันตายแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ลงมานะพี่พี่พี่จะหลอนมากเลยนะ
อืม ครับ โอ้ย
ถ้ามันมาเรียกเราหน้าบ้านเนี่ยแต่แต่สุดท้ายแล้วมันมันก็พี่ก็มาย้อนคิดก็มันก็แปลกอย่างหนึ่งว่า เราชวนมันเข้ามาในบ้านเราแต่มันไม่เข้าเหมือนมันไม่กล้าเข้าเหมือนมันมันไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เข้าไปหรอกเพื่อนมัน อยู่แค่ตรงนั้นมันได้ถ้าความเชื่อโบราณเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเราเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขาพูดว่าที่บ้านมันจะมีผีบ้านผีเรือนถูกไหม
อ่าครับครับใช่ใช่ครับเหมือน
ที่บ้านเราจะมีปู่ศาลปู่ย่าตายายที่ที่จะทางผีบ้านผีเรือนเลยเราก็คิดว่าถ้าเรามาย้อนคิดมุมกลับในเรื่องของโลกความตายเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเขาอาจจะรู้ว่าเข้ามาไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เพราะเขาอาจจะรู้สถานะว่าตอนนั้นเขาไม่อยู่แล้วเขาตายแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า โอ้ย
อาจจะเป็นแบบนั้นครับใช่พี่มานั่งคิดย้อนหลังเออเขาก็เลยไม่เข้ามา
ครับ
เขาก็เลยแบบคุยกับเราคุยกันไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีนะบอสไม่ถึงสองนาทีนะ
โอ้ไม่ถึงสองนาทีใช่ไหมครับก็คือ
พี่พี่จำ
แยกย้ายเลย
พี่จำ ใช่พี่จำก็พูดได้ว่าเออกูคิดถึงมึงกูมาหาอะไรเงี้ยกูเห็นมึงกูเห็นมึงไปกำลังไปได้ดีชีวิตเออได้เรียนสูงได้อะไรดีกูกูอยากให้มึงเดินหน้าไปให้สุดกูคิดถึงมึงเพื่อนกูก็นี่แหละทำงานทำการของกูอะไรนี่แหละคือคือดีใจที่ที่ได้ดีใจที่กูดีใจที่ได้คุยกับมึงอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวกูก็ไปแล้วนะเพื่อนมันก็จะพี่ชอบพูดมันจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
pattern ของมันที่มันมันพูดมันประมาณนี้
ครับ
อืมมันจะอยู่ประมาณนี้
โอ้ย
ใช่ใช่
คือแบบยังไงผมผม เสียใจด้วยนะพี่จริงๆเสียใจด้วยนะพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเลยครับน้องบอสแล้วพี่ขอถามหน่อยว่าถ้าเป็นน้องบอสเจอแบบพี่น้องน้องบอสจะรู้สึกแบบไหน
ครับ โอ้โหถ้าถ้าเกิดผมอาจจะเป็นความรู้สึกแบบเดียวกับพี่ด้วยความที่ว่าหนึ่งเรา คือเราไม่รู้ไงพี่ว่าเพื่อนเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบ
ใช่ไม่รู้เลย
แต่มารู้ทีหลังนี่มันก็ช็อกนะพี่แล้วช็อกแล้วมันคือช็อกมันช็อกตรงที่ว่า
ครับ ช็อก
คือเพื่อนเสียแล้วแล้วอยู่ดีคือแบบ มาหาถึงที่แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนตัวเองเสียอะไรอย่างเงี้ย โอ้ถ้าเป็นเราเลยช็อกกลัวนะกลัวแน่ๆครับแต่อีกอย่างคือแบบ
ใช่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 
มันก็แบบด้วยความที่เป็นเพื่อนเราเนาะพี่มันก็
อืมอืม
มันก็มีความรู้สึกที่แบบอย่างว่าแหละคนเรามันกลัวอยู่แล้วผีเรื่องผีอ่ะมันกลัวอยู่แล้วคือเราไม่รู้ไง
ใช่ วันวันเผาเขาพี่ก็ไปนะวันเผาพี่ก็ไปนะ
อ่า วันเผาก็ไปใช่ไหมฮะ
วันเผาเขาเขาใช่พี่ก็ไปก็ยังเขาก็ยังเปิดโลงมาให้พี่เห็นดูมันพี่ก็ยังยืนดู
อืม
สภาพศพของเขาปกติเขาก็เหมือนคนที่นอนหลับไปคนหนึ่งอะ
ครับ
ยังเรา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 เนี่ยเรายังได้ดูศพเขาวันวันวันก่อนเผาก่อนที่เขาจะเอาศพเข้าเมรุเนี่ยเขายังเปิดให้ดูพี่ยังยืนดูอยู่เลย
อ
ยังยืนืคือยืนส่งเลยอะยืนส่งจนเขาจนเขาเอาศพเข้าไปในในในเมรุแล้วก็ปิดประตูเอาไฟเข้าแล้วพี่ถึงลงมาคือยืนส่งเพื่อนตรงตรงนั้นเลยครับ
ม ครับ ครับโอ้
วันวันแต่ว่าพอตกกลางคืนมันด้วยความมืดอ่ะพอเรารู้แล้วจิตใจเรารับรู้แล้วว่าเขาตายแล้ว
ย
พอด้วยความมืดแล้วเรานั่งอยู่ข้างล่างใต้ถุนบ้านคนเดียวแล้วมีเสียงหมาหอนมาพี่ก็เลยเดินขึ้นบ้าน
หลอนนะพี่ได้ยินเสียงหมาหอนนี่หลอนนะ
คือ <laughs> เพราะเพราะแค่เสียงหมาหอนปุ๊บภาพศพของมันก็ลอยมาลอยเข้ามาที่หน้าเราแล้วภาพศพที่เราเห็นตอนตอนตอนบ่ายอ่ะตอนที่เผาอ่ะ
ครับ ครับพี่อืม
นั่นแหละครับมันก็คือมันก็เลยเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ควรที่จะนั่งอยู่ที่ถุนบ้านคนเดียว
ครับครับ
<laughs> ขึ้นบ้านดีกว่า
โอ้ย
<laughs> ใช่ใช่นั่นแหละครับนี่เป็นเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ที่ที่ถือว่าพีคมากใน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 สิ่งที่พี่เจอมันมันเป็นเหมือน
หลอน
มันเป็นเรื่องเรื่องที่เจอกับคนใกล้ตัวไงเพื่อนรักเราอะครับ
ครับ ครับผม